สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอเขาไม่ได้อินสตาแกรมอ่ะเขาจะเขาจะขอถ่ายภาพป่าตากเลยกจะว่า you can นะ yes you can I want to ask you something I want to a close portrait of you okay very close like this you look at my camera like this but อะไรไม่รู้อ่ะตรงอะตองจะว่าโอลรอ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 อะตอง อ๋อแล้วล่ะแลาถตอกาโอเคแม็กซี่ติดต่อฉันโอเคแม็กซี่แม็กซี่ออวิเชงนะอ่จตคลคุณดูกอได้ไหมได้ฉันไทยไทยเกอไทยูนไทยแลนด์ไทยแลนด์เรากทางเหนือจากทางเหนือีิอนอยู่ในกาันเป็น n รูนกรงเทพและหลัต่งนกับชายผู้ชา I in Belgium 16 years or 16 years Okay. I begin in this place uh, 50 years old and now 50, 60 66 soon Thank you Monsieur Thank you Thank you Very y much. Thank Okay u o Okay แลกกันทุกคน Okay แลกกันเขาเขาก็ขอถ่ายป่า เขาให้เขาให้นำบัตรด้วยที่ป้าถ่ายสองเครื่องเพราะว่าโกโปปป้าไม่มั่นใจป้าจะมุกออกมาได้นะคะทุกคนป้าก็เลยถ่ายตรงนี้ก่อนเพื่อจะให้ชมตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลเนาะเทศกาลหิมมะน่ารักดีอ่ะ คนก็เดินเยอะอยู่นะคะเขาก็มาถ่ายภาพกันเนาะเพราะว่ามันหลายปีแล้วทุกคนที่มันไม่มันไม่เยอะแบบนี้เนาะมันไม่เยอะแบบนี้ปีนี้เขาเขามีอิน t ตาแกรมเขาบอกป้าก็ไม่รู้อะไรเสรยดายของป้าโชว์ไม่ได้วันนี้อ่า ป้าถูกตัดอินเทอร์เนต็ตทุกคนป้าทำซ้ำซ้อนนะ่ะสิบเก้ายูโรกับสามสิบกว่ายูโรสุดสุดท้ายป้าจ่ายสองทางเนาะแล้วป้าก็คิด่าจ่ายแล้วไอ้สิบเก้ายูโรเขาทวงมาป้าไม่รู้เพราะว่าป้าจ่ายสามสิบเอ็ดปรากฏว่าเขาตัดป้าไม่ได้จ่ายสิบเก้านะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกรา์ทุกเลิฟขอบคุณทุกกาลังแรงใจที่มีให้กันดีดีสมออันนี้หมายถึงกล้องนี้นะทุกคนกล้องกบพูป้าจะปิดก่อนนะคะ ป็จะปิดก่อนปิดก่อนโกโปเพราะมันแปจะแปดนาทีแล้วขอบคุณค่ะปิดแล้วเดี๋ยวนี้ได้สามนาทีกว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงแม็กซีบุกกูเอ่อไม่ชื่ออะตอ